สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้า กับช่อง9 ไร่ 3 งานอาชีพบ้านนอกนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 11 กันยายนนะครับ วันที่ผมซื้อเป็ดสาวมานะครับ วันที่ 2 วันนี้เริ่มมีไข่ใบแรกหล่นให้แล้วนะครับ มีใบเดียวเองฮะเนี่ย ยังไม่ได้เก็บนะฮะ ฝนตกก็จะเละหน่อยฮะ เป็ดสาว100 ตัวนะครับ ไข่หล่นใบแรกครับ วันนี้วันที่ 11 กันยายนฮะ นี่ครับ ก็ ใบไม่เล็กนะครับ อาจจะด้วยความสมบูรณ์ฮะ สมบูรณ์อาจจะไม่ทั่วถึงครับ ก็ อยู่กับการกินและนิสัยการกินของเป็ดด้วยนะฮะ ก็มีความหวังนะครับ ว่าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ไข่หล่น ยอดจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็เลี้ยงมาได้ 9 วันนะครับ ไข่ร่วง1ใบก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับว่า จะมีไข่หล่นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ช่วงนี้ฝนฟ้าก็ตกด้วยนะครับ เดี๋ยวอย่างไรจะทำคลิปให้ติดตามกันอีกนะครับว่า เปอร์เซ็นต์ การไข่ของเป็ด จะเพิ่มขึ้น ภายในอีกกี่วันนะครับเพราะอาหารก็ใช้อาหาร สูตรเดิมๆเลยครับไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมอะไรนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ กับช่อง9 ไร่ 3 งานครับ อาชีพบ้านนอก ขอขอบคุณนะครับ